เนื้อทอดกระเทียมราดข้าวหนึ่งจาน จัดไปครับ น้ำตาลทราย ผงชูรส รสดี ซอสปรุงรส น้ำปลานิดหน่อย ซอสหอย ซีอิ๊วดำ พริกไทย ขยำขยำคลุกคลุกคลุกขยำขยำคลุกคลุก ตั้งกระทะน้ำมันเริ่มร้อนใส่เนื้อที่เราหมักไว้ลงไปครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ใส่น้ำซุปเล็กน้อย กระเทียมครับ ผัดต่อให้แห้งเลยนะครับ เริ่มแห้งดีแล้วนะครับ พร้อมราดข้าวได้เลยครับ แตงกวาใส่ครับ พริกไทยโรย เอ้ย ผักชีโรย พริกไทยโรยนิดหน่อย พร้อมเสิร์ฟครับ เนื้อทอดกระเทียมแซ่บๆ